พี่สวัสดีครับสวัสดีครับขอ
มาแล้ว
ติดไมค์หน่อยครับ เดี๋ยวนี้เราจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับรายการ Song Rider นะครับ
รายการอะไรนะ
Song Rider ครับ
Song Rider
เกี่ยวกับการประกวดนักแต่งเพลงหน้าใหม่
ประกวดได้ด้วยเหรอ
พ่อแม่เอ๋ย ที่เธอว่ารัก
น่าดูเหมือนกันว่าเขาจะใช้หลักอะไร ในการ ตัดสิน
เราพี่ดีมีคำแนะนำอะไรให้กับนักแต่งเพลงหน้าใหม่ๆที่จะเข้าร่วมรายการนี้ไหม
คนเราจะแต่งอะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะต้องเป็นเรื่องที่เกิดแล้วสะเทือนใจกับผู้แต่งก่อน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขาเข้าใจได้จริงมากที่สุด
เพลงนี้ผมเขียนให้แม่ของผม แม่ผมเสียไปแล้วนะพี่ แล้วผมก็คิดถึงแม่ ผมก็คิดถึงกับข้าวที่แม่ทำผมก็เลยเล่าเรื่องง่ายๆ
จะรอดูเลยแหละว่า มันจะทำออกมาอย่างไง แล้วมันจะทำให้สนุกได้ด้วยอะไร ถ้าไม่ได้อย่างใจเดี๋ยวจะ ไลน์เป็น <laughs>